ยุกต์ก่อน ประยุกต์ประโยชน์ประหยัด ประสิทธิภาพและป้องกันลูกน้ำยุงลาย ไม่ให้ยุงลายไปไข่ด้วย อันดับแรกอุปกรณ์ที่ใช้ก็มีเข็ม2ขวดน้ำโชว์ขวดน้ำหน่อย3เสียม เสียมอยู่โน่นนะ แค่นี้แหละอุปกรณ์มีเท่านี้ อธิบายเพิ่มนะครับ อธิบายเอาเข็มวางก่อนลูก อันนี้อธิบายเพิ่มอันนี้น้ำมันหยดเรียบร้อยแล้วอธิบาย น้ำมันหยดเรียบร้อยแล้วอันนี้เขาเรียกว่าที่เหลือเนี่ยเขาเรียกว่าน้ำต้นทุน เหมือนเรามีเงินไปฝากไว้เรียบร้อยแล้วอันนี้น้ำไปฝากไว้ใต้ต้นไม้เรียบร้อยแล้ว ถามว่าจะเติมหรือไม่เติมถ้ามีก็เติมถ้าไม่มีก็ไม่ต้องเติมเพราะมันไม่มีน้ำ แต่ถ้ามีเติมก็เติมแค่นี้ เติมไปแค่นี้น้ำก็จะซึมออกไปแต่น้ำที่เหลือเนี่ยจะเกิดขบวนการเขาเรียกว่าระเหยกลายเป็นไอหยดน้ำกลับมา กลับมากลับไปกลับมาอยู่อย่างนี้แหละอันนี้ก็อยู่ที่เราทดลองแล้วก็2 เดือนแล้ว น้ำที่ว่าเนี่ยนะ ก็คือประโยชน์ประหยัดประสิทธิภาพนะ แล้วเราจะเติมเราก็เปิดฝาน้องปลายเปิดฝาแล้วก็เติมแค่นี้แหละ เติมไปเท่านี้ อันนี้ในกรณีที่ไม่ให้ไม้ผลยืนต้นตายที่กำลังกะ ก็เติมแค่นี้แหละเติมไปอันนี้เติมให้ดู เติมไปมันก็ประหยัดน้ำเนาะ ขวดหนึ่งก็เติมได้ตั้ง2 ขวด จากขวดที่เราน้ำมันก็จะซึมไปนะนี่สาธิตการเติมให้ดู นะมันก็จะซึมต่อไป น้ำที่ได้กินเร่งด่วนเลยก็คือน้ำตัวนี้ น้ำที่เราเติมนี่แหละเร่งด่วนเอาลูกมาใกล้ๆน้ำตัวนี้ นี่น้ำที่เต็ง คำถามแล้วก็ปลูกเพื่อจะเป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลนโยบายของผู้ว่า เราก็ปลูกผักข้างๆขวดนี่ เดี๋ยวเราจะสาธิตโน่น อันนี้มันจะมีเพิ่มเติมก็เดี๋ยวจะมีการสาธิตการตัดแต่งกิ่ง การคุมโคนนี่เขามีอยู่แล้ว นะง่ายๆ หลักการก็มีเท่านี้มีคำถามไหมครับ